สวัสดีครับ
ครับ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการช่างขี้คุย โอเคครับวันนี้แขกรับเชิญเลื่อยจิ๊กซอว์ครับและเลื่อยชักนะครับผมอาจจะมีหลายชื่อนะครับ
ชักแบบไหน ชักกระตุกเนี่ย
ชักกระตุก <laughs> ครับผม
นะครับ
โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ขออธิบายหน่อย
ครับ
สองตัวนี้
พูดถึงเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับจิ๊กซอว์นะครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ
ทำไมถึงเรียกจิ๊กซอว์ครับ
ก็คือมันออกแบบมาให้ตัดชิ้นงานที่คดเคี้ยวเลี้ยวได้
อื
นะครับ
มครับ
แยกสองชิ้นจากกันในการตัดโค้งตัดเว้าตัด เลี้ยวหน้าถอยหลัง
มันเกี่ยวข้องกับไอ้จิ๊กซอว์ตัวต่ออย่างนี้หรือเปล่าครับ
คือมันเริ่มมาจากว่าผู้ผลิตคนที่คิดสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาครับ
ครับ
เขาอยากจะทำไม้แล้วมาต่อกันได้เขาเลยตัดมาสร้างเครื่องขึ้นมาให้มันมีรอยการตัดเมื่อก่อนมันจะใช้เลื่อยแบบเลื่อยชักแบบมือเนาะ
อืม ครับเป็นเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แบบนั้นนะครับทีนี้มันช้าแล้วทีนี้
อืม
ผู้คิดค้นก็เลยคิดตัดออกมาแล้วก็มาต่อกันแล้วเกิดมาเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ชิ้นงานที่เขาทำชิ้นแรกเป็นจิ๊กซอว์ไง
อ๋อ อ๋อ
เป็นไม้เป็นแผ่น
โอเค
แล้วก็เครื่องนี้ไปตัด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 มาปุ๊บแล้วก็มาวางต่อกันแล้วมันก็สวย
ก็เหมือนตัวต่อจิ๊กซอว์ ครับ ครับอืม
เพราะว่าเครื่องมือตัวอื่นตัดไม่ได้อย่างนี้ไง
อืมเลียนแบบมืออย่างนี้นะครับชัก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 
ใช่เลียนแบบมืออย่างเงี้ยแต่แบบมืออย่างเงี้ยมันก็ไปได้ไม่ทั่วเพราะมันจะติดตัวโค้ง
อืม ครับ อืม
ของตัว
ตัว
นี่เขาไหม
ครับตัว
ใช่
รัศมีของมันเนี่ยเลื่อยชักนักเรียนนะ
ใช่ครับนะครับใช่ครับ
ครับผม
ไอ้เลื่อยฉลุก็มีมันจะมีเลื่อยฉลุแท่นอีกตัวหนึ่งคล้ายๆตัวนี้
ครับ ครับ
เลื่อยฉลุแท่นมันก็ไม่จบมันก็ติดคานด้านหลังเหมือนกัน
อืมครับ
แต่ตัวเนี้ยจิ้มตรงไหนตัดได้หมดเข้าได้ออกได้โดยที่ไม่ต้องถอดใบไง
ครับ อ๋อใช่เพราะมันไม่มีไอ้คานข้างหลังนะครับครับผม
นะครับ ใช่ครับไม่มีทางข้างหลังนะครับ
โอเค
หลักการทำงานจิ๊กซอว์นะครับ
ครับผมอ่ะ
ก็คือ มันจะมีใส่ใบตรงนี้นะครับใบก็จะยื่นออกไป
ครับ อืมครับผม
ในการตัดนะครับ
ครับ
การใช้งานแต่ละรุ่นก็แล้วแต่เหมาะสมบางรุ่นจะเป็นแบบหนีบ ครับ
แบบหนีบนะครับ
มันแกะไม่ได้นะ
เอ๊ะผมเห็นไป
มันจะมีแบบ
มันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์แบบหนีบ
ใช่ครับ มันจะมีแบบเป็นตัวที มันจะเป็นใบแบบนี้นะครับ แหลมๆอย่างนี้แล้วก็มีตัวทีอย่างนี้นิดนึงนะครับมันหัวจรวดนะครับหลักการออกมาคือ
ครับ
ใส่เข้าไปนะครับ ตรงๆนะครับแล้วก็ล็อก
หัวจรวด
อย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ นะครับบางรุ่นก็จะเป็นรุ่นแบบหนีบก็คือต้องมีหกเหลี่ยม
<laughs> ครับผม นี่หกเหลี่ยมอ๋อครับ
มาหมุ นตรงนี้ นะครับเพื่อให้เราใส่ล็อกใบได้เป็นหกเหลี่ยมมาหมุน
ครับผม อืมครับ
นะครับบางรุ่นก็จะเป็นแบบหนีบบางรุ่นก็จะปลดด้านบนแล้วแต่อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับรุ่นแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ อืม
เรามาดูเรื่องการใช้งานดีกว่า
ครับผม
จิ๊กซอว์นะครับหลักการของมันคือเอาไว้ตัดชิ้นงานที่มันเป็นโค้งเป็นเว้าเป็นเลี้ยว นะครับตัดตรงได้ไหมได้
อืม
แต่ไม่ค่อยตรง
อืม แต่ไม่ค่อยตรง
นะเพราะว่ามันเป็นการชักขึ้นชักลงเงี้ยเนาะนะครับถ้าจะตัดให้ตรงก็ต้องมีไกด์นะครับมีไม้พาดแล้วก็ให้ไม้ให้ตัวเนี้ยอยู่ข้างไม้นะแล้วก็ตัดไปตามไม้
ครับ อืม อ่า อ๋อเหมือนมีไม้บรรทัดนะครับ
มีร่องให้มันไปอะครับไม่ให้มันเลี้ยวไปเลี้ยวมามันก็จะตรง
มีร่องให้ไป อ๋อ ครับผม
นะครับแต่ยิ่งตัดไม้หนาเท่าไหร่ก็โอกาสจะไม่ตรงก็สูงเท่านั้น
ครับ
แต่ถ้าไม้บางๆนะครับตัดได้ง่าย
อืม ครับ
คนที่คิดทำงานไม้ใหม่ๆ
ครับ
มีหลายคนถามผมมาอาจารย์ครับเครื่องมืออยากทำงานไม้ใหม่ๆแต่กลัวเครื่องมือไฟฟ้าวงเดือนก็น่ากลัวเราเตอร์ก็โคตรน่ากลัวเลยหนูไม่รู้จะซื้ออะไรก่อนผมแนะนำเลยซื้อตัวนี้
อืม ฮะ จิ๊กซอว์ก่อน
จิ๊กซอว์เลยครับหลากหลาย
อืม
ซื้อไม้พาเลทมาอันนึงแกะไม่ได้จิ๊กซอว์ตัดเลยปลอดภัยสุดละ
อื
นะครับเพราะว่าไอ้ใบเลื่อยมันก็ขึ้นลงจึ๊ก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 แค่นี้
ม ครับ
มันไม่อันตรายคืออุบิเหตุหนักสุดของจิ๊กซอว์ก็คือใบหัก
อืม ครับ
นะครับเราคงไม่เอามือมาลองมันอยู่แล้วแหละ
ครับ
ก็คือใบหักแค่นั้นเองใบหักแล้วก็ถีบออกมาซึ่งค่อนข้างจะใช้งานมาผมไม่เคยโดนจิ๊กซอว์เลย
อืม
จะโดนแค่ตอนเอาใบเลื่อยมาใส่กระเป๋าแล้วมือไปคว้าโดนใบเลื่อยบาดมือแค่นั้นเอง
อ๋อก็เป็นเครื่องมือที่ปลอดภัย
ค่อนข้างจะปลอดภัยมาก
นะครับ
และเป็นเครื่องมือที่หลายคนมองข้าม
อื
อย่างสมมติคุณรื้อหลังคา
ม ครับ
จิ๊กซอว์ตัดเหล็กได้ไหมครับ
ได้ครับได้
หลายคนไม่รู้ จิ๊กซอว์ตัดเหล็กได้นะครับเพราะว่ามันมีใบตัดเหล็กอยู่อันไหนเอ่ย
อืม อืม อ่าใช่เป็นใบตัดเหล็กนะครับอันนี้
นะครับ มันจะเป็นใบอย่างนี้แหละครับคล้ายๆอย่างนี้แหละครับแต่ว่า
ครับผม
มันจะมีเขียนว่า metal
ครับ
นะครับให้เราเลือกสำหรับตัดเหล็กโดยเฉพาะ
ครับผม
นะครับเราเอามาใส่นะครับแต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วยว่าเครื่องเราตัดเหล็กได้หนากี่มิล
ครับ
นะครับแต่ว่าตัดเหล็กก็คือตัดเหมือนไม้ธรรมดานะครับเปิดเครื่องให้เต็มที่แล้วก็ดันเดินหน้าไป
อืม ครับผม
นะครับตัดให้ขาดระวังมันหนีบถ้ามันหนีบใบก็แค่งอ
อืม อ่า
นะครับไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอันตราย
ครับ
นะครับค่อนข้างจะ safety มากอ๋อนี่ไงนี่แบบรู
อืม ครับ
นะครับแบบรู
แต่ว่าผมเห็นไอ้ตัวเนี้ยกับไอ้ตัวเนี้ยไม่เหมือนกันอาจารย์
ตรงไหนเอ่ยรู
ตรงตรงตรงหัวเนี่ยอย่างนี้ครับผม
นะครับรุ่นนี้เป็นแบบหนีบนะครับมันจะมีคลายน็อตแล้วก็มาล็อกแล้วน็อตจะเข้ามาล็อกตรงนี้แล้วก็หมุนน็อตแน่นๆใบไม่เหมือนกันตัวหัวนี่ก็ไม่เหมือนนะครับ
อ๋อ อันนี้ อ๋อใบไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ตรงหัวนะครับ
ตัวหัวนี่ก็ไม่เหมือนมี2แบบนะครับ
จะมีสองแบบ ต้องเลือกให้ดีนะครับ
ตัวหัวนี่ก็ให้เลือกให้เหมาะสมกับรุ่นของเครื่องเรา
กับรุ่นนะครับ บางรุ่นก็ใช้รุ่นนี้บางรุ่นก็ใช้รุ่นนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ถูกต้องครับใช้สลับกันไม่ได้
อ๋อครับ
ถ้าสลับกันไม่ได้มันจะล็อกไม่ค่อยอยู่นะครับ
ก่อนซื้อก็ต้องไปเช็คก่อนนะครับ
ก่อนซื้อก็ต้องดูรุ่นคุณเป็นรุ่นไหนและใช้หัวแบบไหน
ซื้อผิดนะครับ ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็มาดูที่ใบ
หัวก่อน อ่าโอเค
เห็นไหมมีสองไม่เหมือนกัน
ครับไม่เหมือนกัน
นะครับไอตัวเนี้ยนะครับฟันเล็กๆแท่งน้อยๆเนี่ย
ครับ
เอาไว้ตัดงานซิกแซกน้อยๆบาง
อืมเข้าโค้งงี้ป่ะฮะ
ๆครับเข้าโค้งซิกแซกพวกโต๊ะหมูพวกเล็กๆนะครับตัวนั้นธงอักษรจะใช้ตัวนี้
อ๋อ ครับผม
นะครับส่วนตัวนี้นะครับสังเกตใบจะสีเงาๆเงินๆนะครับเป็นใบตัดเร็วนะครับตัดเร็วแล้วก็สะอาด
ครับ ตัดเร็ว ครับ
มันมีเขาเรียกคลีนใบคลีน
คลีน
คือตัดแล้วรอยตัดเนี่ยสะอาดเพราะใบมีดอ่ะมันไม่ยื่นออกมาด้านข้าง
อ๋อ
มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ใบมีดขวางอย่างนี้เลย มันเอาไว้ตัดหยาบ
ครับ อืม
ไอ้ตัวหยาบนะเอาไว้ตัดพวกไม้ดิบ ไม้เนื้อแข็งไม้ที่เปียก
ครับ อืม
นะครับตัวนี้ตัดไม้อัด
ครับ
งานไม้อัดทั่วไปงาน built-in จะใช้แบบนี้เยอะ
อืม
นะใบตัด clean fast clean
Fast clean นะครับ
นะครับถ้ามันจะเขียนมันจะเขียนติดเลย fast clean
เร็วและสะอาดนะครับ
เดียวและสะอาดตัดพลาสติกตัดอะคริลิกตัดพลาสวูดได้หมด
อืม อ๋อ
นะครับจิ๊กซอว์นะครับตัดได้แทบจะทุกอย่าง
ตัดได้ทุกอย่าง
นะครับถ้ามันไม่หนาเกินไปที่ใบมันไปไม่ไปได้
<laughs> ครับ
นะครับ ระยะชักมันจะมีบอกเลยนะครับ
ครับ
มันจะกินอยู่ประมาณครึ่งของใบมีด ปลายนี้จะไม่ค่อยได้กิน
อืม ครับ
นะครับเวลาเราใช้งานนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานครั้งแรกนะครับเอาแบตออกก่อนนะครับ
ครับเอาแบตออกก่อน
นี่ครับจะทำงานนะเอาแบตออกก่อนปึ๊บเปลี่ยนใบนะครับปึ๊บปลดนะครับตรงนี้นะครับก็ใส่ใบเข้าไป
ครับผม
นะครับล็อกใบให้เรียบร้อยนะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวมาอธิบายก่อนนะครับ
ครับ
การใช้งานนะครับมันจะมีตรงนี้นะครับ บางรุ่นก็มีบางรุ่นก็ไม่มี
อืม ใช่ผมเห็นหนึ่งสองสามอะไรเนี่ย
ครับเขาเรียกระบบเตะใบ
เตะอะครับ
เตะใบนะครับ
ฟรีคิกเลยเปล่า
เตะใบคือมันจะเหมือนคนเรานะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างรูปนี้แล้วกันใบนะครับมันจะลงนี้ลงมาอย่างเงี้ยจะขึ้นลงอย่างนี้นะครับ
<laughs> ครับ
อันนี้คือระดับศูนย์ นะครับ
ศูนย์
พอระดับหนึ่งปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ลงมาปุ๊บเตะข้างหน้าแล้วขึ้นไปปุ๊บเตะข้างหน้าแล้วขึ้นไป
อ๋อ ครับ
เตะข้างหน้าขึ้นไประดับสองก็เตะไปเตะไปไกลอีก คือขึ้นไปปุ๊บลงมาแล้วเตะแล้วขึ้นไปลงมาแล้วเตะแล้วขึ้นไป
อืม อืม เพื่ออะไรอาจารย์
เพื่อให้เขาเรียกว่านำร่องในการตัด
อื
นำร่องในการตัดทำให้เราตัดได้เร็วขึ้น
ม ครับ
ตัดได้เร็วขึ้นนะครับมันเหมาะกับงานตัดที่ค่อนข้างจะเน้นความเร็วนะครับแต่ว่าถ้างานไหนที่ต้องซิกแซกเนี่ย
นำร่อง ครับ
ระบบเตะจะไม่ work
อืม
เพราะมันเลี้ยวพอเลี้ยวปุ๊บมันไปเตะตรงมุมอ่ะเราไม่ต้องการเราจะเลี้ยวไง
อ่าครับ เข้าโค้งยากนะ
ไม่ต้องไปเตะตรงมุมเราไม่เตะเรามาเตะเลี้ยวเข้ามาในกรอบนะครับจะเป็นประมาณนั้น
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นงานตัดตรงหรือโค้งใหญ่ๆนะครับจะใช้หลักการเตะมันจะกินได้เร็วขึ้น
ครับ อ๋อจะไปเร็วปั๊บปั๊บ
นะครับแล้วระดับ3จะเตะไกลหน่อยอย่างนี้เลยเตะอย่างนี้เลย
อืม <laughs> ครับผม
นะครับเตะออกไปแล้วก็ชักขึ้น
ครับ
เตะมันจะขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ถ้าเราปรับเตะก็พอลงมาปุ๊บเตะแล้วขึ้นเตะแล้วขึ้น
อืม
นะครับ
อ๋อนี่หลักการเตะของใบจิ๊กซอว์นะครับ
หลักการการเตะนะครับ แล้วก็จะมีบางรุ่นมีปุ่มปิดเปิดพัดลมด้วย
ครับผม
น่าจะรุ่นเนี้ย
ครับผม
มันจะมีเตะกับพัดลม
พัดลมนะ
พัดลมก็คือมันจะมีลมออกตรงนี้ ตรงหน้าเครื่อง
ครับ ครับ
เวลาเราตัดสังเกตครับบางทีเวลาเราเลื่อยไม้นะครับเวลาเราเลื่อยชักก็ตามต้องมาเป่าเพื่อให้เห็นเส้น
ครับ อ๋อ ครับผมขี้เลื่อยนะครับ
นะครับแต่บางรุ่นมันจะมีเป่าลมให้ด้วยนะครับ
อัตโนมัติโอ้โห
อัตโนมัติมันจะเป่าลมตรงนี้มันจะไม่รู้มันเครื่องมันทำงานมันจะมีลมออกตรงนี้
ครับ
นะมันก็จะเป่าฝุ่นให้เราไปด้วย
โอ้โหฉลาดจริง
นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเป่าฝุ่นหมดนะ
ๆครับ
ครับเวลาเราตัดก็จะมีเป่าตรงนี้มันจะมองไม่ต้องมานั่งเป่าเส้นไงไม่งั้นเส้นเราอยู่ไหนไม่รู้
อืม อ๋อ ก็ใช่ใช่
นะครับหลักการการทำงานนะครับของจิ๊กซอว์นะครับอย่างที่บอก
ครับ
เอาเครื่องวางให้แนบนะครับเปิดเครื่องให้ทำงาน
ครับ ครับ
อย่าเปิดเครื่องขณะใบชนนะครับ
อย่าเปิดเครื่องขณะไปชน
เพราะตรงนี้มันจะฉีกไง เครื่องนี้ไม่ทำงานนะครับ
อ๋อ ครับผม
ให้เอาห่างๆห่างๆนะครับแล้วก็
ให้มีระยะหน่อยนะฮะ
ให้มีระยะนิดนึงแล้วเปิดเครื่องให้ทำงานล็อกปุ่มไว้
ครับ ครับ
นะครับล็อกปุ่มไว้ปุ๊บ ล็อกปุ่มค้างไว้นะครับเสร็จแล้วก็ตัดไปปึ๊บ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 พอถึงนี้ปุ๊บ
ครับ
มันเลี้ยวไม่ได้หรือว่าเราอยากจะหยุด
ครับ อือฮึ
นะครับ
ครับ
ให้ถอยออกทางเดิม
อ๋อต้องถอนออก
ใช่ครับแต่ถ้าจะยกออก ให้ปิดเครื่องก่อน
ให้ปิดเครื่องก่อน
นะสมมติผมตัดมาปุ๊บมานี่ผมเลี้ยวมานี่ปุ๊บ
ครับ
ผมพอละผมจะหยุดแค่นี้ละ
ครับผม
ผมจะเอาเครื่องออกถ้าผมจะเอาเครื่องออกผมต้องปิดเครื่องให้เครื่องหยุดหมุน
อื
แล้วก็ยกออกนะครับเดี๋ยวลองให้ดูแล้ว
ม ครับผม
นะครับตัดมาปุ๊บปึ๊บเอาละเสร็จแล้วปุ๊บผมจะเอาเครื่องออกผมก็ยกออกเลย
ครับ
แต่ต้องหยุดหมุนนะ
อ่า ฮะ
ถ้าเรายกขณะมันหมุนเนี่ยบางทีตอนเรายกออกมาเนี่ย ไอหัวเนี่ยมันจะมาทิ่มลงแต่โต๊ะแต่ชิ้นงานเราแล้วมันก็จะงอ
อืมครับผม อ๋อ
อย่างที่ผมบอกว่า
ใบงอ
ถ้าตัดพลาด
ครับ
ให้ถอยหลัง อย่ายกขึ้น
อืม อ่าครับผม
จะยกขึ้นก็ต่อเมื่อปิดเครื่อง
ครับอืม
นะครับจิ๊กซอว์เวลาไปแล้วปุ๊บเลี้ยวไม่ได้ถอยหลังเลี้ยวไม่ได้ถอยหลัง
ฮะ
นะครับถ้าเลี้ยวไม่ได้ก็ให้ถอยหลังแล้วก็ตีวงใหม่เหมือนเราเลี้ยวรถยนต์อะ
ครับ อืม อ่าครับผม
เราเลี้ยวไม่ได้ปุ๊บเฮ้ยติดนะถอยตีวงใหม่ถอยตีวงใหม่ไปเรื่อยๆ
ครับ ถอยก่อน อืม
นะครับอย่าดันทุลังไป
ครับ
อย่ายกออกถ้าเรายกออกไปหัวไอ้แท่งเหล็กมันจะไปกระแทก
ใหญ่ อ๋อฮะ
และอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเราใช้งานมันจะกินอยู่ประมาณสัก2 เซนเนาะ
ครับผม
ระยะชักนะครับ
อืม
บางคนใช้รู้สึกเสียดายไปเรื่อยนะครับเฮ้ยทำไมผมใช้แล้วปลายผมไม่ได้ใช้นะครับ
<laughs> ครับ
วิธีง่ายๆนะครับให้หาแผ่นมาลองอีกแผ่นหนึ่งให้มันหนาขึ้นมันก็จะกินช่วงปลาย
อืม อ๋อ
งงไหม
ให้ปลายของใบได้ใช้งานมั่ง
ใช่
ครับ
คือสมมติว่าบางคนตัดแต่ไม้บางผมตัดไม้แค่6 มิล10 มิล
ครับ
ไอ้จิ๊กซอว์นะผมใช้ใบไม่เคยเต็มเลยผมใช้อยู่แค่1 ใน 3 อีก2
อ่า
ส่วนที่เหลือผมไม่เคยได้ใช้มันเลย
ครับ
แต่ตรงที่ผมใช้เนี่ยทู่หมดแล้ว
ถูกหมดแล้ว
แต่ผมอยากใช้ที่เหลือ
ไม่อยากเปลี่ยนใบนะครับ
ไม่อยากเปลี่ยนใบนะครับก็หาไม้มาลองสองข้างนี้
ครับ
นะครับมันก็จะฐานก็สูงขึ้นระยะชักก็จะใช้ตรงนี้แทน
อืม ครับก็จะใช้ประโยชน์จากตรงปลาย
นะครับ แต่ยิ่งอยู่ปลายโอกาสแกว่งก็จะมีสูง
อ๋อ
นะครับโอกาสแกว่งก็มีสูงแต่ผมแนะนำจิ๊กซอว์เพราะว่าสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้หญิงนะครับเพราะว่าเสียงมันไม่ดัง
ครับ ครับผม
นะครับอันตรายน้อยมาก
อืมครับ ครับ
นะครับตัดได้ทั้งไม้ทั้งเหล็กไม้หนาไม้หน้าสามนี่ตัดสบายเลยนะครับไม้ท่อนเนี่ย
ครับอืม
นะครับตัดได้หมดตัดเลี้ยวตัดตรงได้หมดอยู่ที่เราจับ
โอ้อเนกประสงค์จริงๆครับ
นะครับ สำคัญคือคุณต้องกดให้แน่นะกดให้แน่นะอย่ากดอย่างนี้ไม่ได้นะกดเอียงเงี้ยไม่ได้นะยกไม่ได้ต้องวางให้แนบแล้วก็ดันไป
ครับ <laughs> ครับ ต้องกดมันไว้ครับผม
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วฐานตรงนี้ปรับองศาได้ นะครับปรับเอียงได้นะครับอยู่ตรงนี้
อืม ครับผม
เอียงได้ทุกรุ่นปรับเอียงได้หมด
อ๋อ
ปรับเอียงได้ตัดอย่างนี้ได้ ตัด45ได้
ครับ
ตัด45ได้นะครับปรับเอียงได้
อืมบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันเอียงแล้วก็
ปรับเอียงได้
ทำให้รอยตัดมันเอียงไปด้วย
ปรับ เราตัดเอียงได้แต่อาจจะไม่เป๊ะ 100% เหมือนพวกวงเดือน
ครับอืมวงเดือนจะดีกว่า
เพราะอย่างที่บอกมันเอียงได้แต่มันไม่ตัดโค้งไงมันไม่ได้บอกตัดแต่ถ้าฉุกเฉินมันก็ตัดได้
ครับ
ผมว่ามันใช้งานได้หลากหลายพอๆกับเครื่องลูกหนูเลย
อืม อืมครับ
ลูกหนูที่เราเปลี่ยนใบเจีย
ครับผม
แต่ตัวนั้นอันตรายกว่าไง ตัวนี้ safety สำหรับคนที่ไม่ชอบเครื่องจักรที่น่ากลัวนะครับ
อืม ครับ
นี่คือของจิ๊กซอว์นะครับ
ครับผมจิ๊กซอว์
ถ้าทำงานมือใหม่ก็แนะนำตัวนี้
ใบเนี่ยผมเห็นแบบมีเยอะมากตัดยางตัดเซรามิกตัดคาร์บอนตัด
ใช่
ก็แล้วแต่ใบใช่ไหมครับสำหรับครับ
แล้วแต่ใบ เครื่อง
จิ๊กซอว์
คล้ายๆกันเป็นเปลี่ยนที่ใบ
ครับ ไปเปลี่ยนที่ใบ
นะครับเครื่องต่างกันที่ตัวแกนนะครับแล้วก็ความหนาของการตัด
ครับ ครับ
ตัวเครื่องนะการจับสรีระอะไรเงี้ยแล้วแต่บุคคลนะครับแล้วก็ความหนาในการตัด
อืม ครับผม
ถ้ารุ่นไหนแพงๆหน่อยก็จะตัดได้หนาตัดได้แม่นยำตัดได้ตรง
อืม ครับ
รุ่นไหนถูกๆหน่อยก็อาจจะจับไม่ค่อยถนัดหรืออาจจะไม่มีระบบอะไรต่างๆครับแต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่ใบ
อืม อยู่ที่ใบนะครับ
อยู่ที่ใบครับเอาเครื่องเทพมาใบไม่คมก็ตัดไม่เข้าเหมือนกัน
ครับผม
นะครับใบใช้ใบให้เหมาะสมและถูกต้องเวลาไปซื้อเลือกให้ถูกชนิดใบนะครับแต่บางคนไม่เข้าใจไม่รู้เฮ้ยใบจิ๊กซอว์อาจารย์ครับทำไมผมตัดเอาไปตัดไม้แล้วไม้ผมฉีกหมดเลยก็คุณใช้ใบแบบที่กินหยาบ
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ
ไม้มันจะฉีก
อืม โอ้ต้องไปเลือกใบอีกทีนะครับท่านผู้ชม
ต้องเลือกใบอีกทีเลือกให้เหมาะสมแล้วก็เลือกขั้วด้วย
ครับผม
ว่ามันหนีบแบบไหน
อืม
นะใบปกติมันก็แบ่งขายเป็นใบก็มีแบ่งซื้อเป็นแพ็คก็มีขึ้นอยู่กับงานเรานะครับ
ครับ อืม
เลือกให้เหมาะสม
เดี๋ยวมีเวลาเราจะมารีวิวใบจิ๊กซอว์ให้ดูนะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ
ครับแต่เป็นเครื่องนึงที่น่าสนใจแล้วก็ซื้อดีๆไปเลยเชื่อผมจบ
อืมครับ
เพราะว่าอย่างผมก็ลงทุนซื้อตัวแพงสุดมาตัวหนึ่ง
จิ๊กซอว์ใช่ไหมครับ
จิ๊กซอว์เหมือนกัน
ครับอืม
เอาไว้เจาะบางทีฝังปลั๊กไฟ
ครับ
เราทำเฟอร์นิเจอร์ผมทำ built-in นะครับเฟอร์นิเจอร์ผมอยากจะฝังปลั๊กไฟไว้ตรงนี้ผมก็สว่านเจาะ4รู
ครับผม ครับ อืม
แล้วผมก็จิ๊กซอว์เดินระหว่างรูหากันผมก็ได้รูละ
อ๋อได้บล็อกของปลั๊กไฟแล้วนะครับอ๋อ
ใช่ครับง่าย นะครับหรือว่างานที่มันไปผนังมันโค้งผนังมันล้มอย่างเงี้ยผมก็วาดเส้นมาจิ๊กซอว์เดินเลี้ยวไปตามมันเลย
อเนกประสงค์ อืม
เพราะว่าถ้าเอาลูกหนูมาตัดมันไม่ตรง
ครับ
มันเบี้ยว
เบี้ยวเนาะ
ใช่ไหมครับหรือบางทีไปเจอลืมมาลูกหนูไปมีเหล็กกล่องอยากตัดก็จิ๊กซอว์ตัดได้
อันตรายด้วย ครับ จิ๊กซอว์ตัดได้
นะครับจิ๊กซอว์ตัดได้แล้วก็งานที่แบบเป็นแผ่นเหล็ก
ครับผม
บางๆอะไรเงี้ยเป็นแผ่นรูอะไรเงี้ยอยากตัดก็ใช้จิ๊กซอว์ตัดได้
อืม
ไม่มีสะเก็ดไฟด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้อันตราย
ใช่ไหมเราตัดเหล็กไม่มีสะเก็ดไฟนะครับไม่มีสะเก็ดไฟแต่ว่าก็คือมันก็ไปเรื่อยๆนะครับค่อนข้างจะ
อ่า safety พอสมควรเลย ครับผม
safety
โอเคครับผมสำหรับจิ๊กซอว์
มาอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้นะครับเขาเรียกว่าเลื่อยชักนะครับหลักการคล้ายกับจิ๊กซอว์
ครับ ครับผม อืม
แต่การใช้งานน่ะจะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่า ระยะชักมันจะยาวกว่า ระยะชักมันจะยาวกว่านะครับด้วยของใบมีดที่ใหญ่กว่า
ครับ
นะใบมีดที่ใหญ่กว่าตัดชิ้นงานได้หนากว่านะครับหลากหลายกว่าจิ๊กซอว์เนี่ยมันเอาไว้ตัดงานที่ต้องอยู่ระนาบนะหลักๆอยู่กับพื้นกับโต๊ะนะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับเจาะฝ้า
ครับผม
นะครับตัดกิ่งไม้ไปตัดต้นไม้ตัดเหล็กเป็นท่อนตัดท่อตัดอะไรเงี้ย
อืม
ใช้งานได้ค่อนข้างจะครบวงจรจิ๊กซอว์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วช่างไม้จะใช้เยอะ
อืม ช่างไม้ใช่
แต่อันเนี้ยช่าง DIY จะใช้เยอะ
อ๋อแต่หลักการเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
หลักการเหมือนกันแต่ใบมันกลับด้าน
อย่างนี้ อืม
ใบมันกลับด้านอันเนี้ยมันจะดันเดินหน้าอันเนี้ยมันจะดันถอยหลัง
ครับผม ครับ
แต่ทีเนี้ยเวลาการกัดอ่ะเวลาเรายกเงี้ยมันหนักไง
ครับ
ส่วนใหญ่เราจะเอาคว่ำลง
อ่า อืมก็ตัดเป็นอย่างนี้นะครับ
ด้วยน้ำหนักตัดฟื้นลงมามันง่ายมันไม่ต้องออกแรงเยอะ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ใบคว่ำลงเนี้ย ครับตัดอย่างเงี้ย ฟื้บลงมา
อืม
มันก็ง่ายแต่ถ้าเรางัดขึ้นอ่ะ นะฮะไหมแต่ถ้ากดลงเนี่ยมันง่ายหรือดันไปดันมาครับมันเอาไว้เจาะฝ้าเจาะอะไรแต่ทีเนี้ยตัวเนี้ย
ครับ
ตัดไม่ตรงยิ่งกว่าตัวนี้อีกนะเพราะว่าตัวแป้นเนี่ยมันไม่ได้มีไกด์มีอะไรเลยไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยม
อ่า
นะครับไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมดังนั้นเนี่ยจะให้ไปตัดหน้าโต๊ะให้มันตรงเนี่ย
ครับ
มันจะยากเพราะมันต้องจับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ยาก อืม
อย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
นะครับมันจะจับยากแล้วโอกาสที่มันจะไม่ตรงสูงแล้วก็ใบมันยาว มันต้องลอยสูง
ครับ อืม
นะครับแต่พวกงานเดินท่อ
ครับ
งานตัดกิ่งไม้นะ
กับพวกวัสดุต่างๆที่มันเป็นแบบสำเร็จรูปรูปพรรณใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเหล็กรูปพรรณท่อไม้ท่อน
อืม ครับ
นะครับจะใช้แบบนี้เยอะนะครับในงานใช้งานที่ค่อนข้างจะใหญ่หลากหลายนะครับแต่ช่วงนี้น่าซื้อไว้ใช้นะพ่อบ้านนะครับ
อืม อืม ครับ
พายุเข้านะครับอันนี้เลยครับ
อายุเข้า
ลงรถไปเลยขวางทางผมใช่ไหมนี่เลยครับเล็มตัดกิ่ง
<laughs> ตัดกิ่ง <laughs> ครับผม
นะครับไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะครับอ๋อ
นะไม่เหนื่อยไม่ต้องมานั่งชักเลย
ปลอดภัยด้วยเนาะ
ปลอดภัยครับ
ครับผม
ปลอดภัยแล้วก็ใบตัวนี้มีให้เลือกเหมือนจิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับ
อ๋อ
มีตัดเหล็กได้ตัดพลาสติกได้
ครับ อ๋อ
นะครับมีสั้นมียาว
หลากหลายมีสั้นมีครับ
นะครับแล้วก็มีความละเอียดของฟัน
ครับอืม
นะครับมีความละเอียดของฟัน ตัวนี้
อเนกประสงค์นะครับ
อเนกประสงค์ครับจริงๆเขาเรียกเลื่อยอเนกประสงค์นั่นแหละ
อ๋อครับผมเลื่อยอเนกประสงค์
ครับ เลื่อยอเนกประสงค์เนี่ยมันก็เขียนไว้นะครับใบเลื่อยอเนกประสงค์งานไม้
ครับผม ครับผมอืม
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่างเขาเรียกว่าเลื่อยชักนะครับ
เลื่อยชัก
ก็คือต้องหมุนตัวนี้ออก ลองใส่ให้ดูก็ได้ นะครับมันจะมีด้านของมันอยู่
<laughs> อ๋อครับผม
นี่ครับ มันจะชักนี้ ชักไม่ไกลมากนะเราก็ใช้ในการตัดนะครับตัด
อืม ชักอย่างนี้นะครับ
เนี่ยใส่ได้สองด้าน
<laughs> อ๋อมันจะใส่ได้สองด้านนะครับอาจารย์ครับผม
ใส่ได้สองด้านครับแต่ใส่ให้มันถนัดมือที่เราจะใช้งานแล้วกัน
แล้วแต่ท่านะครับ
นะครับแล้วแต่ท่า
ครับผม
ขึ้นอยู่ว่าคุณจะจับท่าไหนลากท่าไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนิยมแล้วถ้าให้ดีสุดคือกดลง
ครับอืม กดลงครับผม
เพราะให้โคมมันลงข้างล่างมันปลอดภัยกว่าถ้าเอาหงายอย่างเงี้ยมันอันตรายครับกดลง
ครับ อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้มันต้องมีรูให้มันไปก่อนนะ
อ่าครับ
อยู่ดีทิ่มไม่ได้นะครับอย่างบางทีงานฝ้าเนี้ยจะไปอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องเจาะรูต้องมีรูให้มันก่อนนะครับให้มันไปได้แต่ถ้ามันเป็นที่โล่งเป็นท่อเป็นเลื่อยเราไม่ต้องมาใช้เลื่อยมืออย่างนี้ละ
ต้องมีรูนำ ครับ อืมใช่ครับ
เราใช้ตัวนี้ไปเลย
ชัก
จริงๆอ่ะถ้าเริ่ม DIY ตัวไหนก็ได้สองตัวนี้น่าเล่น
น่าเล่นอืม
นะครับหรือไม้พาเลทไม่ต้องไปงัดตะปูแล้ววางเลยชวับชวับชวับชับได้มาเป็นท่อนๆละ
เป็นเครื่องมือตัดที่ค่อนข้างปลอดภัย
ใช่ครับค่อนข้างปลอดภัย
ครับผม
ระวังแค่ตรงใบแค่นั้นเองแต่ตัวนี้ใบจะน่ากลัวหน่อยเพราะมันใหญ่นี่ใบมันเล็ก
อืม ครับอื
ครับอันนี้ตัดได้หนากว่าใหญ่กว่าแต่คือข้อเสียคือตัดไม่ค่อยตรงแค่นั้นเอง
ม ครับ
เพราะจะให้ตรงค่อนข้างจะยาก
ใช่
แต่มันเบานะเบามากเลย
อ่า
เล็กมาก
แล้วยิ่งพวกไร้สายเนี่ย สะดวกมากครับท่านผู้ชมนี่ผมถือ
นะครับ จะตัดแต่งกิ่งไม้ที่บ้านนี่ชิลมากนะครับ
มือเดียว โอ้โห
แต่กิ่งเล็กๆก็ไม่ไหวนะน้อยไปกิ่งเล็กกรรไกรตัดแล้วกันครับแต่เป็นท่อนไม้ครับตัวนี้ตัดท่อนสูงได้เลยนะครับท่อนประมาณสัก
ครับผม อืม ครับ อืม
6 นิ้วเนี่ยได้เลย
ครับ
นะครับค่อยๆตัดไปนะครับตัดได้
อืม พวกกิ่งไม้ ตอนพวกแบบว่าต้นไม้
ตอนกิ่งต้นไม้ได้นะครับก็คือการใช้งานก็ค่อนข้างหลาย
ครับ อืม หลากหลายนะฮะครับผม
นะครับใช้งานฝ้างานเจาะฝ้าหลุมงานตัดเหล็ก
ครับ อืมเป็นเครื่องมือ
นะครับงานตัดเหล็กเจาะรูเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างจะ หลากหลายมาก
จริงๆ 2ตัวนี้ก็จัดอยู่ในตระกูลเดียวกันใช่ไหมครับ
ในส่วน ใช่ครับใช้หลักการการชักเหมือนกัน
ครับแต่
นะครับแต่ว่าการใช้งานต่างกันตัวนี้เน้นใช้งานแบบระนาบก็คือมีพื้นที่เรียบแล้วก็ให้มันเดินเครื่องไปตามระนาบแต่ตัวนี้ใช้งานที่พื้นที่ที่ไม่เน้นระนาบ
ครับ ครับ ครับผม
นะครับไม่เน้นระนาบคือถือเอาเป็น freehand
ถือเอา ครับ
นะครับ
ใบใช้ด้วยกันได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ
ใบใช้ด้วยกันไม่ได้มันใบขนาดอันนี้ก็มีใบเฉพาะของรุ่นอันนี้ก็มีใบเฉพาะของรุ่นนะครับ
มีท่านผู้ชมถามมาครับว่า ไอตัวเนี้ยใบเนี่ยครับคนละยี่ห้อใช้ด้วยกันได้ไหม
ได้ครับถ้าขั้วใบเหมือนกัน
ขั้วใบเหมือนกันนะครับ
คือขั้วนะครับเช่นเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อครับผม
ให้ดูที่ขั้วใบ
ครับผม
ตัวรุ่นไหนถ้ามีรูก็จะมีรูแบบเกี่ยวก็แบบเกี่ยวแบบนี้ก็คือแบบนี้
ครับ
ถ้าขั้วใบเหมือนกันยี่ห้อไหนก็ใช้ด้วยกันได้
ยี่ห้อไหนก็ใช้ได้นะครับครับผม
นะครับยี่ห้อไหนก็ใช้ได้ขอให้ขั้วมันเหมือนกันแค่นั้นเอง
ต่างยี่ห้อก็ใช้ได้นะครับโอเค
นะครับ ประมาณนั้นแต่
ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
แบตข้ามยี่ห้อไม่ค่อยได้ต้องมีตัวแปลง
อ๋อใช่แบตไม่ได้นะครับต้องยี่ห้อไหนยี่ห้อนั้นนะครับแบตเตอรี่นะครับ
แบตไม่ได้ ครับแต่ใบเลื่อยใช้ข้ามได้
ครับผม
ครับผม
โอเค
แล้วก็ถ้าไม่ใช้งานก็ถอดแบตออกนะครับถ้าไม่ใช้งานถอดแบตออกทุกครั้ง
ครับ
ถอดใบเลื่อยด้วยนะครับ
ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
พวกนี้เพื่อความปลอดภัยนะเราเก็บ
ในการเก็บรักษา
นะครับเพราะไม่งั้นใบจะโผล่ตลอดเวลา
ครับ
อันตรายนะครับถ้าเราเลิกใช้งานแล้วก็ถอดแบตถอดใบทุกครั้งในการเก็บรักษา
ใช่ครับเดี๋ยวเด็กๆมาเล่นจะอันตรายนะครับ
นะครับ แต่เครื่องมือช่างทุกตัวนะครับเวลาเลิกใช้งานนะครับ
ครับ
ให้เป่าฝุ่น
ครับ
ให้สะอาดแล้วก็เก็บตรงไหนที่มีเป็นส่วนที่เป็นเหล็กก็ใช้น้ำยาน้ำมันเคลือบ
ครับ
กันสนิมไว้แล้วก็ผ้าเช็ด
อ๋อชโลมไว้หน่อย
ชโลมเมื่อไหร่แล้วก็เก็บนะครับถ้าคนที่ไม่ได้ใช้งานบ่อยเป็นพ่อบ้านนะครับ
ครับ ครับเป็นการดูแลรักษานะครับ
การดูแลรักษาเครื่องมือ ทุกเครื่องเลยเหมือนกันหมดนะครับเป่าฝุ่นให้สะอาด
ครับ ครับผม ครับ
เสร็จแล้วก็ชโลมน้ำมัน แล้วก็เช็ดออกไม่ใช่ชโลมทิ้งไว้เป็นคราบเต็มนะไม่ใช่นะ
ครับ ครับ
ชโลมประมาณสักนาทีสองนาทีเสร็จปุ๊บก็หาผ้ามาเช็ดออก
ครับ ครับ
นะครับให้มันพอมีน้ำมันติดแล้วก็เก็บ
ครับอ๋อ
แต่เป็นการรักษาเครื่องมือที่ค่อนข้างจะโอเค
ครับโอเคสำหรับวันนี้ทั้งเลื่อยจิ๊กซอว์และเลื่อยชักนะครับเราก็น่าจะได้เห็นวิธีการใช้เบื้องต้นและ
นะครับ
การเลือกเบื้องต้นนะครับว่าอเนกประสงค์จริงๆผมเห็นแล้วผมยังอยากได้ติดไว้บ้านสักอันเลยครับนะครับผมโอเคครับสำหรับช่างขี้คุย
ครับผม
ฉบับนี้นะครับเดี๋ยวผมและอาจารย์เก่งลานาวุฒินะครับขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวฉบับหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามกันใหม่กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับและ Subscribe นะครับ